สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก สวัสดีแล้วหายไป อ่าไปปิดประตู พอดีเด็กเขาเปิดเข้ามาแล้ว ลืมปิด เสียงมันจะเล็ดลอดนะข้างนอก ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เอาไว้นะคะจะได้หากันเจอนะคะพี่น้องค่ะ อ่าหายไปสองวันเนาะ สัญญาว่าจะรีบเอา เลขมาให้ ต้องขออภัยจริงๆ ฝนก็ตกหนัก รถก็พังออพอดีเด็ก ขับรถ เอ่อเก็บ ขับขับไปของหล่น ก้มลงไปเก็บของพวงมาลัยก็ตามไปด้วย สุดท้ายก็ ไปเฉียวเอารถจอดอยู่ข้างๆทางสองคันรวดเลย ต้องไปนั่งรับใช้เขาอีกอ มีแต่เรื่องพี่น้องค่ะคนป่วยก็เข้ามาอีกสองราย หนักๆกันทั้งนั้นเลย ก็หวังว่าบุญกุศลที่พี่น้อง อ่าได้ช่วย ซื้อกาแฟช่วยซื้ออะไรต่ออะไรอันนั้นก็จะได้ร่วมบุญกันไม่ว่าจะเป็นกะปินะคะกะปิทำกับข้าวไม่เค็มเนาะแล้วก็กะปิหวาน ที่พี่น้องช่วยอุดหนุนนะคะขอบพระคุณมากๆที่ไม่ลืมกันเนาะแล้วก็จะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็จะสู้ต่อกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอย่าลืมนะคะหวังว่าไม่ทิ้งกันเนาะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่งวดนี้มั่นใจขอให้พี่น้องปังๆกันทุกท่านนะคะ รวยๆปังๆนะคะพี่น้องงวดนี้เนาะอาจารย์ก็มั่นใจแล้วก็ วี ไอ พี ก็รับไปแล้วอย่าบอกว่าไม่ทันนะให้ไปแล้วน่ะ เอ่อหาซื้อให้ได้เลขอ่ะ แล้วก็อย่าบอกว่าเอ่อ ไปตรงกับเลขดับ ห้าหางนั้นไม่ซื้อ อ่าบางบางคนก็มาบอกอาจารย์ว่าซื้อไม่ทันถนอมน้ำใจ โอ้ยถนอมน้ำใจมั่งนะเวลาถูกอ่ะ เออไม่เอาไม่ได้แย่งไม่ได้แบ่งอะไรหรอกถูกก็ดีใจด้วยนะอาจารย์น่ะดีใจจริงๆนะเออไม่ต้องกลัวว่าอาจารย์ถูกแล้วจะตามไปขอโทรตามขอว่าจะเอามาขอทำบุญไม่ อาจารย์ถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสนะ ไม่อะไรทั้งสิ้นไม่อยากรบกวนใครโดยที่ไม่มีข้อตอบแทนเนาะเราเราอยากได้อะไรใครเนี่ยเราก็ต้อง ขายขายแล้วเอาของตรงนั้นเขาช่วยซื้อแล้วเขาได้ของไปเนาะอย่างอยากได้ปีเสียอยากได้พวงกุญแจหรืออยากได้สร้อยอ่าเป็นข้อมืออยากได้แหวนอยากได้อะไรก็แล้วแต่เนาะอืมอันนี้ก็หมายความว่ากำไรนิดๆหน่อยๆอาจารย์ได้ได้จากตรงนั้นก็เอามาช่วยผู้ป่วยเนาะก็ได้บุญพลังบุญกันสองต่อนั่นแหละดีกว่าไปสร้างวัดสร้างวิหารเผื่อไว้ชาติหน้าไม่รู้เราจะได้เกิดเป็นคนแล้วไปนั่งไหว้เข้าไปในโบสถ์วิหารกราบไหว้หรือเปล่าเพราะชาตินี้มันไม่แน่อะไรก็เปลี่ยนไปได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นทำบุญตรงที่เราเห็นเห็นดีกว่าเนาะ ที่ได้แน่ๆช่วยคนป่วย บางทีก็ไม่ได้อยากให้ พี่น้อง <coughs> อันนี้บางทีก็บอกบุญไปเนาะบางทีก็พี่น้องก็แล้วแต่กำลังศรัทธา อยากช่วยซื้ออะไรทำอะไรก็แล้วแต่ท่าน ก็ จะการุณาแล้วก็อยากได้อะไรอยากได้โปรตีนอยากได้กาแฟพี่น้องกาแฟ อย่างที่เห็นนะอ่ะ อาจารย์เชื่อมั่นว่าต้องลดด้วยลดกับลดความอ้วนได้จริงๆเพราะว่าพี่น้องอาจารย์เวลาพี่น้องโทรมาถามปุ๊บเนี่ย ลดได้ไหมคะลดไหมคะลดค่ะเนี่ยเขาก็มาซื้อใหม่เสียงชัดแจ๋วมานี่หมายความว่าอ่ะลดได้จริงๆลดพุงลดอะไรได้จริงๆบางคนก็ไม่พอทานเองแล้วรู้ผลก็ซื้อให้ลูกให้หลานฝากให้ญาติพี่น้องคนใดที่น้ำหนักเกินเนาะอ่าอันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆกาแฟ เป็นผลไม้แล้วก็ผลไม้บางตัวเป็นช่วยเป็นยาระบายนะ เขาจะตัดคุณโดยไม่เกรงใจเลยนะพวกอาหารที่คุณใส่กระเพาะเข้าไปเนี่ยพวกไขมันพวกแป้งเนี่ยมันเป็นไหนสิ่งไม่ดีตัดออกถ่ายทันทีถ่ายทิ้งทันทีไม่ให้เข้าไปสะสมในร่างกายได้เลยอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าอาจารย์เนี่ยทานอยู่อาจารย์ก็เป็นโรครูมาตอยด์นะแล้วก็เป็นโรคใจสั่นทานกาแฟเย็นไม่ได้ กาแฟก็เข้าไปร้านสะดวกซื้อนี่ทานมานู่น บ่ายอีกวันเนี่ยไม่ใช่เช้าอีกวันนะกลางคืนไม่ต้องนอนค่ะแล้วก็บ่ายอีกวันนึง แล้วก็สลบสลายเลยบางทีก็มวนท้อง คลื่นเหียนอาเจียนล้วงคอต้องอ้วกอ่ะประมาณนั้นเลยพี่น้องอาจารย์เป็นขนาดนั้นแต่กาแฟเนี้ยทานได้รสชาตินุ่มนวลพี่น้องใครอยากได้อยากอะไรก็ทักเข้ามาวันนี้ขอคุยด้วยวันนี้เพิ่งจะห้านาทีเนาะ อ่าแล้วก็ใครอยากจะสร้างบุญทำบุญช่วยพัมเพิร์ดช่วยยารักษาโรคช่วยอะไรก็พวกนี้ละค่ะอาจารย์ทำก็ช่วยเหลือพี่น้องพี่น้องเอ่อ เอ่อเคยเคยเคยเห็นผู้ป่วยหนักๆมั้งไหมอ่ะแต่อาจารย์คิดว่าคงไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครได้เจอ อ่าแบบ เขาเราสัญญาเขาเราอุ้มเขามาแล้วเนี่ยเอาเขามาส่งโรงพยาบาลแล้วเนี่ย เขาไม่มีใครแต่เขาเชื่อใจเราเราเข้ามากับเราอ่ะ เขามากับเราปุ๊บ แล้วเขาจะต้องผ่าตัดด่วนอะไรเนี่ยเขาจะมองมาที่เรานะเพราะเขายังไม่ได้สลบ เขามองสายตาอ้อนวอนอะว่าตื่นขึ้นมาเรายังอยู่ไหม เราต้องสัญญากับเขานะ ว่าเราจะต้องอยู่ตอนเขาตื่นขึ้นมาอย่าหนีเขาอย่าทิ้งเขาไว้คนเดียวประมาณนั้นนะสายตาเนี่ยมันบอกมันสื่อกันได้นะพี่น้องสื่อกันได้จริงๆอืมเพราะฉะนั้นก็อาจารย์เคยเจอมา แล้วก็ <laughs> อีกละ ไม่อยากจะเล่า เล่าแล้วมันมันตื้นอืม เจอบ่อยมากเกินไปมันมันทำให้เราแบบ ตื้นตัน เออมาอีกรายหนึ่ง เมื่อ เมื่อต้นอาทิตย์ก่อนเนาะ มาแข็งแรงเหมือนแบบว่า จับมือเราบีบแล้วก็ขอกำลังใจ อาจารย์ก็ อาจารย์ก็บอกว่า รออยู่ตรงนี้แหละวันเนี้ย ว่างตลอดเลยรอรับนะจนกว่าจะย้ายเตียงไปที่ปลอดภัยอาจารย์ถึงจะออกไปทานข้าวไปอะไร สี่ชั่วโมงพี่น้อง หมอหมอวิ่งมาเรียก หัวใจหยุดเต้น ไม่อยู่ รับเขาคลุมผ้าออกมาพี่น้องพี่น้องคิดดูดิ ญาติไม่ใช่ญาตินะ แต่แต่มีความสัมพันธ์กันเนาะ คือคือ เรา เรารับชีวิตเขาเข้ามา เพื่อหวังว่า จะรักษาเขาได้ โดยที่เราไม่ได้คิดเลยว่า อะไรก็แล้วแต่เราขายไป เราอะไรไปเราเราเพื่อขอแลกชีวิตกับเขาเนี่ย เรามันมันทำไม่ได้เนาะ อืมก็เสียใจพอสมควรนะแล้วก็ทำให้เราคิดมาจนกว่าจะ อาทิตย์สองอาทิตย์ อืมกว่าจะผ่านไปได้แล้วก็มีรายใหม่เข้ามาอีก สร้างความหวังให้เราอีก <coughs> จะเป็นอย่างนั้นตลอดเลยพี่น้องอืม อ่ะเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า เรื่องหวยดีกว่า เรื่องนี้ไม่ดี ก็แล้วแต่พี่น้องจะทำบุญแล้วกันเนาะอยากซื้ออะไรไปทานอยากซื้ออะไรเป็นของฝากก็ มา ทักทายกันเข้ามา แคปก็ไว้ก่อนแล้วกันเนาะเบอร์นี้นะคะ ศูนย์หกสองสี่ห้าหนึ่งสามสองสี่สอง ศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าแปดห้าเก้าเจ็ดแปด สายบุญก็ไทยพาณิชย์นะคะ แปดหนึ่งสี่สองเจ็ดเก้าสามห้าหกเจ็ด เบอร์อาจารย์นะเบอร์สวยๆนะออกอันไหนไม่รู้อันหน้าอันหลังอะไรก็ว่าไปถ้าใครไม่มีเลขก็ ไม่เชื่อใจในใครก็ลองเล่นเลขอาจารย์นะมันออกบ่อยนะเนี่ยเก้าเจ็ดแปด วันนี้สี่สองก็สวย ขอโทษค่ะพี่น้อง ขอโทษค่ะ อ่ะแคปแล้วเนาะ แล้วเรามาคุยกันเรื่องเลขวิ่ง งวดนี้อาจารย์ให้เลขวิ่งสองกับสามข้างบนนะคะ พี่น้องก็ใส่อะไรก็ได้หรือว่าเลขพวกนี้รวมกันก็ได้หนึ่งเก้าก็มีสิทธิ์มาด้วยกันหนึ่งศูนย์ก็มีสิทธิ์มาด้วยกันเนาะ ไม่ว่าจะสี่แปดสี่เก้าสี่สาม สองสี่หนึ่งสี่มาได้ทั้งนั้นนะเนาะเลขในเนี้ยอาจารย์คิดว่ามันเป็นเลขเด่นเนาะเลขวิ่งประมาณนี้นะคะ อ่ะ ข้างล่างมั่นใจที่สุดก็คือเลขหนึ่งชอบมากเลยพี่น้องใคร ชอบก็ตามมาเนาะ แล้วก็หรือว่าท่าน มั่นใจในตัวอาจารย์ก็เข้ามาเป็น วี ไอ พี อยากร่ำอยากรวยอยากได้งวดนี้ก็เข้ามาเพราะเลขออกมาแล้วเลขก็ส่งให้พี่น้องทุกท่านแล้วล่ะ เนาะ พี่น้อง วี ไอ พี ก็รับไปแล้วแล้วแต่ โชคลาภของท่านล่ะถ้าท่านตามอันนี้คือเลขสองตัวนะคะอาจารย์ก็ลอกมาจากชุดคัดเล่นนั่นแหละแต่ว่าคัดหลักมาก็คือหลักเก้ากับหลักหนึ่งนะคะ พี่น้องท่านใดชอบก็จัดไปนะคะตามนี้เนาะ ล็อกเก้าล็อกหนึ่ง เบิ้ลเบิ้ลหามหามก็มีสิทธิ์มาทั้งนั้นเลขสมัยนี้ ไม่ใช่จะมาทุกวันพระวันนักขัตฤกษ์อะไรเนาะเดี๋ยวนี้มาได้ตลอดงวดที่แล้วก็มา งวดที่แล้ววันที่ วันที่หนึ่ง อืม แต่ก็โอ้ยวันที่สองสิมันไม่ได้ตรงกับวันพระวันเพ็ญอะไรหรอกแต่ก็มาเนาะ อ่ะ แคปนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็อันนี้เลขบนสองตัวบนนะคะพี่น้องค่ะสองตัวบนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พี่น้องใน วี ไอ พี เข้ามาขอเลข ให้เลขทั้งสามตัวสองตัวสามตัวบนสองตัวล่างอะไรก็ให้หมดแล้วนะเข้ามาขอหลักร้อย พี่น้องขา อยู่ว่างๆก็เข้ามาดูใน YouTube กันบ้างนะติดตามอาจารย์ด้วยเนาะ บางทีไม่ค่อยมีเวลาที่จะต้องมานั่งส่งให้คือจะส่งเลขเด่นให้แล้วส่งเลขแบบว่าให้แล้วหลักแล้วเลขเลขต้องเล่นแล้วบางทีเลขอันไหนที่พี่น้องต้องการนอกเหนือนะคะเข้ามาหน่อยเข้ามาดูในใน YouTube หน่อยก็ได้นะคะเนาะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ เห็นแก่ตัวหรือว่า จะต้องอะไรแต่ทีนี้บางทีอาจารย์ไม่ค่อยมีเวลาที่จะต้องมาให้ทีละตัวสองตัวกับพี่น้องนะคะ แคปได้เลยนะคะถ้าท่านใดที่มาใหม่เนาะงวดที่แล้ว งวดนี้งวดใหม่นะงวดที่แล้วเป็นอย่างนี้เข้าเนี่ย หนึ่งเจ็ดเนาะ เข้าหมดเลยอ่าก็ตามนี้แหละค่ะพี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามาก็ถ้ายังไม่เชื่อใจก็ลองติดตามกันดูนะคะแต่อาจารย์ทำมาแล้วเนี่ยเข้าปีที่สิบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเราไม่แน่จริงก็อยู่ไม่ได้นะใน YouTube เนี่ยทั้งๆที่อาจารย์เนี่ยทำแล้วไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้เพราะว่าอ่าของของอ่าอาจารย์ณดาชี้ทางรวย ทำไปก็หลายปีแล้วก็โดนมือดีแฮกแฮกเอาช่องไป เนาะเพราะว่าประชากรในนั้นเยอะ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องมานั่งทำใหม่แล้วก็มาอยู่ตรงนี้พี่น้องอาจจะมีอยู่ สองสามพัน คนมั้งตอนนี้แต่ก็จะพยายามนะพี่น้องก็ช่วยแชร์ให้อาจารย์หน่อยละกันจะได้มีสมาชิกเยอะๆนะ ก็ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ไปตามกลุ่มตามไลน์ได้หมดเลยนะคะพี่น้องขอบพระคุณมากๆนะ หลักร้อยนะคะ แล้วก็เลขตรงนี้ก็ตามนี้ค่ะนี่ที่แล้วเข้าเนาะหนึ่งหนึ่งหกเนี่ย มีเจ็ดมีอะไรเนี่ยเข้าหมดเลยอันนี้ก็มีหนึ่งมีห้างวดนี้ก็ยังรักหนึ่งอยู่นะแต่ไม่รู้จะมาบนมาล่างนะแต่อาจารย์รักล่างนะคะ อย่าลืมนะคะชอบอะไรก็ติดตามกันนะคะอยากเข้ามาเป็นสมาชิก วี พี อยากได้สูตรโต๊ดอยากได้อะไรทักเข้ามาค่ะ สูตรโต๊ดอ่าแล้ว สูตรโต๊ดเนี่ยเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกแล้วมันเข้าจริงๆพี่น้อง ขอให้รู้ว่าเลขรางวัลที่หนึ่งน่ะคือเลขอะไรเท่านั้นเอง ถ้ารู้ปุ๊บ ไม่ต้องไปกลัวเลยว่าว่าจะไม่ได้เพราะว่า เลขทำครอบคลุมไว้ให้หมดเลยเนาะครอบคลุมไว้ให้ทุกอย่าง ตั้งแต่ เบิ้ลหามตองนะคะเบิ้ลหามตองก็เข้าเพราะว่า ทำเบิ้ลทำหารทำเบิ้ลหามตองไว้ให้หมดเพราะว่า ครอบคลุมไว้ จะไม่มีผิดเพี้ยนเด็ดขาดนะจะไม่ผิดเพี้ยนเลยเนาะอ่ะแคปอีกทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ก็อย่าลืมนะคะท่านใดอยากได้อะไรอยากช่วยบุญอะไรก็แล้วแต่ทักกันมาเนาะอยากได้เป็นเอ่อ ปีเสียปีเสียอาจารย์เนี่ยอ่าเพราะว่าประเทศเขาเนาะพม่าที่เราไปเอาปีปีเสียเป็นหยกเนี่ยเราเข้าไม่ได้แล้ว ไม่มีระบอเขาลบกันประเทศเขามีปัญหากันอยู่แล้วก็ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยต่อ YouTube เนาะ ก็เราไปไปซื้อไม่ได้ตอนนี้ใครได้อยากได้ปีเสียก็อาจารย์มีแดงคู่นึงนะ แดงสีแดงล้วนแล้วก็ที่แปลกไปนะแล้วก็มีสองสี แล้วก็สีเขียวนะสีขาวนางพญานี่ยังไม่มีเนาะหมด เพ <coughs> ราะว่าหลายๆท่านที่ผู้ที่มีกำลังทรัพย์เขาก็เอาไปหมดนางพญานะคะ อ่ะ วันนี้ก็ คุยกันพอหอมปากหอมคอเนาะอาจจะมีเรื่องกระทบกระเทือนใจแต่วันนี้มีมาอีกสองรายแต่ว่าก็ยังหาทุนอยู่อาจารย์ก็พยายามหาทุนที่จะ เอาไปเคลียร์เพราะว่า ขั้นแรกเลยก็ต้องวางยา วางยาสลบพี่น้องไม่มีเงินเนี่ยหลายพันอยู่นะ แล้วก็วางยาเสร็จก็จะมียาฆ่าเชื้อฆ่าอะไรต่ออะไรเยอะแยะพี่น้องเอ้ย เราก็ต้องช่วยเขาอะต้องช่วยให้ได้รับเข้ามาแล้วเป็นผู้อุปถัมภ์เขาแล้วเนาะต้องช่วยดูแลแล้วก็ขอพี่น้องกำลังพี่น้องนี่แหละอ่ามาเป็นกำลังนั่นกำลังทุน อ่าถ้าท่านมีกำลังทรัพย์อยากจะทานกาแฟอยากจะ ซื้อกะปิอยากจะซื้อวิตามินวิตามินซีวิตามินเอ่อ วิตามินซีแล้วก็วิตามินดีดีนี่ก็เป็นแคลเซียมเหลวนะพี่น้องแคลเซียมเหลวเอ่อ เอ่อเป็นคอลลาเจนด้วยเอ่อแล้วก็เป็นแคลเซียม แล้วก็วิตามิน บี ซึ่งพี่น้องบางท่านไม่ทานผักไม่ทานผลไม้เนาะอยากจะดูแลตัวเองโดยไม่พึ่งลูกหลานก็ทักกันมานะคะ อ่ะวันนี้ก็คุยกันไปสิบกว่านาทีแล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกันมาตลอดนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีแต่โชคแต่ลาภอีกไม่กี่วันแล้วจะจะมีเศรษฐีใหม่เข้ามาอีกแล้วใครเชื่อใจมั่นใจอยากเข้า วี ไอ พี ก็เข้ามา ผ่านทางนี้นะคะสองเบอร์นี้นะคะอยากทำอยากสายบุญก็ไทยพาณิชย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด เก้า สาม ห้า หก เจ็ด ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะวันนี้จากไปก่อนสวัสดีค่ะ